Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับช่วงเวลาของ Learn and Share ค่ะแล้ววันนี้ไมค์ก็อยู่กับพี่เจน
สวัสดีค่ะมาสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
ไมค์มีคำถามหนึ่งที่จะมาถามพี่เจนค่ะ
อือหือ
มาจะถามพี่เจนว่าพี่เจนเคยชอบใครคนหนึ่งมากๆแล้วรู้ข้อเสียเขาแล้วเราพยายามที่จะหาอะไรก็ตามบางอย่างมาปกปิดข้อเสียเขาไหมคะ
น่าจะเคยนะเคยอ่ะอาจจะเป็นแฟนเรานี่แหละเอง
อ่า เออใช่ไหม
ถ้าเอาใกล้ใกล้ใกล้ตัวเนาะก็น่าจะเป็นแฟนเรานี่แหละ
อืม
อืม
ซึ่งการที่เราทำแบบเนี้ยมันมีชื่อเรียกด้วยพี่เจนวันนี้ไมค์ก็เลยจะมาชวนคุณผู้ฟังชวนตัวไมค์ด้วยแล้วก็ชวนพี่เจนด้วยมาทำความรู้จักกับ Halo Effect กันค่ะ
อืม
เออ
มันคืออะไร
ใช่ค่ะ Halo Effect ค่ะเป็นอคติทางความคิดประเภทหนึ่งโดยที่เราอ่ะจะสรุปนิสัยคนคนนั้นด้วย first impression ค่ะเช่นวันนั้นอ่ะไมค์เจอพี่เจนครั้งแรกแล้วไมค์ก็รู้สึกว่าพี่เจนเป็นพี่ที่น่ารักมากเลยเข้ามาหยิบขนมให้ไมค์กินไมค์แบบว่าเอ้ยไมค์เป็นยังไงบ้างแล้วทำให้วันนั้นอ่ะไมค์ก็ตัดสินพี่เจนไปเลยว่าพี่เจนต้องเป็นคนดีคนฉลาดคนน่ารักคนซื่อสัตย์แล้วก็ต้องดี100% แน่นอน
โอ้โห
ไม่มีด้านแย่เลย
คือแบบแค่หยิบขนมให้ก็คือเป็นคนดีเป็นคนฉลาดและซื่อสัตย์แล้วใช่ปะ
เออ ใช่เช่นเดียวกันค่ะกับว่าถ้าคนคนหนึ่งอ่ะมีบุคลิกภาพที่ไม่ดีภายนอกอ่ะเราก็อาจจะตัดสินเขาไปเหมือนกันว่าเขาต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆหรือมีอคติกับคนนั้นนั่นเอง
อ่า เออมันทำให้พี่เจนนึกถึงประโยคที่ได้ยินบ่อยๆตั้งแต่เด็กเวลาเราดูข่าวอะไรเงี้ยอาจจะแบบข่าวที่มันออกแนวโหดโหดร้ายเนอะแล้วแบบเป็นคนที่หน้าตาดีทำอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยหน้าตาก็ดีไม่น่าทำแบบนี้เลยหรือว่าแบบหน้าตาหล่อก็ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลยหรือว่าแบบบางทีเราแบบคนนี้ดูหน้าตาขี้โกงอ่ะต้องขี้โกงแน่ๆเลยอะไรเงี้ยค่ะเออซึ่งมันก็สะท้อนเนอะว่าบางทีคนหน้าตาดีอ่ะมันจะดูดีกว่าคนอื่น
อืม ค่ะ เออ
งั้นหรอแบบมีโอกาสที่จะไม่ทำผิดมากกว่าคนอื่นหรือว่าไม่มีโอกาสที่จะเป็นคนไม่ดีเลยหรอคือหน้าตาดีก็คือคนดีเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการด่วนสรุปที่เป็น
อืม
Halo Effect เนี่ยแหละก็คือมนุษย์มีแนวโน้มที่จะหาอะไรมายืนยันหรือว่าหาสิ่งที่มันสอดคล้องกับความเชื่อความคิดเดิมของเรามาว่าเฮ้ยมันต้องใช่แบบนี้แน่ๆเลยมันมากกว่าที่จะไปหาเหตุผลขัดแย้งหรือแบบมันไม่น่าจะใช่หรอกเพราะว่าจริงๆพอเราทำอย่างนี้มันก็รู้สึกสบายใจเนาะมันก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากอะเหมือนแบบ
อืม อืม ใช่ค่ะ
เฮ้ยคนนี้หน้าตาดีต้องเป็นนิสัยดีแน่เลยคือจบแค่นี้เลย
อืม
มันก็คือแบบง่ายๆเราไม่ต้องมาคิดอะไรต่อเพราะว่าเรื่องนี้มันเหมือนเป็นเรื่องที่เราก็เรียนรู้มานานแล้ว
อืมมันเหมือนทางลัดในสมองเราเหมือนกันนะคะที่การคิดหาคำตอบว่าเอ้ยคนนี้เขาทำดีกับเราอ่ะเขาต้องเป็นคนดีแน่ๆเลยหรือแบบคนนี้ดูน่ากลัวเรามองเขาแบบมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ชอบไม่ถูกไทยไม่ถูกจริตเราเราก็จะขอว่าแบบเฮ้ยคนนี้ต้องเป็นคนไม่ดีแน่ๆเลยโดยที่เรายังไม่ได้ทำความรู้จักกับเขาขนาดนั้นด้วย
ใช่ อืม อืม ใช่
อืม
มาพูดถึงประวัติความเป็นมาของ Halo Effect บ้างดีกว่าก่อนอื่นทำไมต้องเป็นคำว่า Halo
อืม
ใช่ไหม ก็คือถ้าเราแปลตรงตัวนะคะ Halo มันหมายถึงรัศมีวงกลมที่อยู่บนหัวของเทวดาหรือนางฟ้า คือเราจะเห็นไหม มันจะมีวงกลมๆสีทองอยู่ให้ลองนึกภาพแล้วนะคะ
อืม อืม
ซึ่ง Halo Effect เนี่ยก็จะใช้เรียกภาวะการรับรู้ที่เรามีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และประเมินสิ่งนั้นดีเกินจริง ราวกับว่าเฮ้ยเราเห็นรัศมีเทวดานางฟ้าอยู่บนหัวเขาเลยอะถ้าเราแบบเห็นใครคนนึงแบบมันจะมีออร่าบางอย่างแล้วเราก็จะตัดสินแบบนั้นอะเหมือนแบบวงรัศมีนี้อู้
อืม อืม คนดีแน่ๆเออ
ใช่เขาเป็นผู้วิเศษแน่ๆเลยคือมันเกินจริง
อืม อืม
นั่นเองซึ่งอ่ะรู้ความหมายของ Halo ไปแล้วนะคะเรามาดูต้นกำเนิดของ Halo Effect กันบ้างดีกว่าก็คือในปี 1920 นะคะมีนักจิตวิทยาทำการทดลองเนาะนักจิตวิทยาคนนี้ขอเรียกสั้นๆว่าทอนไดแล้วกันนะคะเขาได้ตั้งคำถามเหล่านี้เหมือนกันแล้วเขาก็ทดลองพร้อมกับอธิบายปรากฏการณ์เนี้ยหรือว่าแบบเอฟเฟกต์เนี้ยขึ้นว่าคนที่ใช่ทำอะไรก็ไม่ผิดจริงไหมค่ะแบบบางทีรู้แค่แบบคุณลักษณะเดียวว่าไม่น่ารัก
อืม อืม
ไม่ก็จะดีทุกอย่างเลยจริงๆหรือเปล่าโดยเขานะคะทำการทดลองทางสถิติโดยให้ทหาร2คนเนี่ยประเมินทหารใต้บังคับบัญชาของเขาทางด้านกายภาพแล้วก็ลักษณะภายนอกเช่นเสียงพละกำลังความอดทนค่ะแล้วก็ด้านคุณสมบัติส่วนตัวเช่นความภักดีความไม่เห็นแก่ตัวการร่วมมือโดยเขาก็ไม่ให้ทหารผู้บังคับบัญชา2คนเนี่ยไปคุยกับทหารผู้ใต้บังคับบัญชาเลยอะแล้วเขาก็พบว่าเฮ้ยลักษณะภายนอกของบุคคลนั้นนะเช่นความสูงหรือว่าความงามในด้านภายนอกอ่ะ
อืม อืม
มันมีอิทธิพลต่อการประเมินด้านอื่นๆไปในทิศทางเดียวกันด้วยเช่นกันก็คือคนที่แบบทหารที่มีรูปร่างหน้าตาดีอ่ะก็จะมีคะแนนด้านสติปัญญาความเป็นผู้นำความอดทนสูงตามไปด้วยแต่อันนี้คือไม่ได้พูดคุยนะคือใช้แบบประเมิน
อืม
ลักษณะภายนอกแล้วก็ติ๊กอ่ะ
แค่เหมือนว่าเราเห็นสองคนเนี้ยแล้วเราก็ประเมินภายนอกโดยที่ไม่ได้ทำการพูด่คุยกับคนคนนั้น
ใช ใช่ condition คือห้ามพูดคุยนั่นก็แสดงว่าเฮ้ยมนุษย์มีแนวโน้มที่จะนำลักษณะเด่นอย่างหนึ่งอะมาสร้างมุมมองต่อบุคลิกภาพหรือสร้างลักษณะโดยรวมของบุคคลนั้นซึ่งมันจึงเกิดเป็นปรากฏการณ์ Halo Effect
อื ม
ขึ้นนั่นเอง
พอรู้ที่มาก็เริ่มแบบเลยทำให้มายนึกถึงคำที่ว่าคนที่ถูกใจทำอะไรก็ถูกต้อง
ใช
เช่นเหมือนที่มายเกริ่นบอกไปตอนพี่เจนว่าแบบถ้าเราชอบคนหนึ่งมากๆแต่เขาทำผิดทำไม่ดีเราก็จะสามารถมองข้ามความผิดนั้นไปได้แล้วบางทีเราอาจจะหาข้อดีหรือว่าอะไรบางอย่างมาปกปิดข้อด้อยเขาได้วยซ้ำหรือบางทีอะค่ะอย่างในสังคมเราทุกวันเนี่ยมันก็จะเกิดความลำเอียงในสังคมหรือที่เราเรียกว่า
่
beauty standard
อือหือ
การที่คนคนหนึ่งเกิดมาหน้าตาดีรูปลักษณ์ดีตามมาตรฐานของสังคมที่ได้เซตกันเอาไว้อะค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าคนกลุ่มนั้นน่ะจะมีโอกาสเลือกหน้าที่การงานหรือว่ามีสิทธิ์เลือกในสังคมมากกว่าเออ
อืม
อย่างอันเนี้ยในตัวอย่างที่มายเคยเจอเลยนะตอนเลือกหัวหน้าห้องตอนมัธยมปลายค่ะพี่เจนตอนที่เราเข้ามปลายก็จะมีเด็กหลายๆคนหลายๆโรงเรียนเข้ามาเนาะในห้องห้องเดียวกันน่ะทีนี้ครูประจำชั้นมายก็เลือกเด็กคนที่จบมาจากโรงเรียนที่คนส่วนใหญ่อะมองว่าฉลาด
อือหือ อืม
คือรูปลักษณ์ภายนอกดูเป็นเด็กฉลาดดูเป็นเด็กเอาการเอางานเออแต่พอเลือกแล้วอ่ะคุณครูก็กลับผิดหวังเองค่ะเพราะว่าเด็กคนที่ครูเลือกอ่ะเขาไม่ได้เหมาะกับบทบาทหัวหน้าห้องซึ่งไม่ได้แปลว่าเขาไม่ฉลาดแต่ว่าเขาไม่ได้มีคุณสมบัติของการเป็นหัวหน้าห้องอ่ะใช่แต่คุณครูก็ยังจะฝืนต่อเพราะความเชื่อที่ว่าจบมาจากโรงเรียนเนี่ยฉลาดแล้วก็ต้องมีความเป็นผู้นำบุคลิกภายนอกแบบเนี้ยต้องฉลาดเออเนี่ยก็เลยทำให้การที่เลือกผิดอ่ะก็เกิดความผิดหวังกับคนคนนั้นได้เหมือนกันอืม
อืม อืม อืมคือมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละ
ใช่
อืม
หรืออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะจากกรมสุขภาพจิตที่อาจจะทำให้เห็นภาพได้ง่ายมากขึ้นก็คือเรื่องของการตลาดของ iPhone ของเราอ่ะ
อือหือ
การที่เรามองว่า iPhone นั้นดีอ่ะเหมือนว่าตอนที่ยังเป็น iPhone อะไรนะ13 14อะค่ะมันจะเริ่มมีวิวัฒนาการที่แบบคนเริ่มใช้เยอะมากขึ้นจากแต่ก่อนที่คนใช้แบบสัมผัสธรรมดาหรือว่า
อือหือ
BlackBerry อะ
อือหือ
แล้วคนก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้ iPhone แล้วพอเราติดภาพลักษณ์นั้นน่ะเราก็จะมองมาตลอดว่า iPhone นั้นดีโดยที่เราถ้าเราเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วอ่ะ ยี่ห้ออื่นมันก็ดีเหมือนกัน ยี่ห้ออื่นมันก็มีวิวัฒนาการที่ล้ำหน้าหรือว่าไปไกลกว่า iPhone มากเหมือนกัน แต่เราก็ยึดติดกับแบรนด์ของ iPhone โดยที่เรายังยึดกับภาพลักษณ์นั้นอะ
คือเราก็อาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวไงว่าเราใช้อันนี้ดีแล้วเราก็ไม่อยากใช้อันใหม่อะไรเงี้ยเพราะเราคุ้นชินกับอันนี้อะไรเงี้ยเนาะอืม
ใช่ใช่ ใช่ เออ โดยส่วนตัวของมายเองอะมายก็ชอบ iPhone นะแต่ว่าเราก็เคยมานั่งแบบนั่งดูพวกคนที่เขาแบบทาง
อืม
tech อะค่ะที่เขามาเปรียบเทียบโทรศัพท์ระหว่างแบรนด์
อืม
S กับแบรนด์ iPhone อะเออแล้วก็จะรู้ว่าแบบเออบางวิวัฒนาการอะแบรนด์ Android บางแอนก็ไปไกลกว่า iPhone เหมือนกันถ้าเทียบกันเออมันก็เลยทำให้เห็นภาพชัดมากขึ้นว่าเออ
อืม
Halo Effect เนี่ยมันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับบุคคลนะแต่ว่ามันก็ยังมีการตลาดในทุกๆวันเนี่ยที่เราเห็นในปัจจุบันด้วย
ใช่จริงๆแล้ว Halo Effect ก็กระทบในด้านต่างๆหลายๆด้านเหมือนกันอย่างวันนี้ที่หาข้อมูลมาก็จะมี3ด้านด้วยกันก็คือในด้านการศึกษาคืองานวิจัยหลายๆชิ้นแล้วก็ทั้งเก่าทั้งใหม่เขาก็จะพบว่าครูมีความคาดหวังที่ดีกว่ากับเด็กที่เหมือนแบบถูกจริตเขาอะเราไม่รู้หรอกว่าแบบหน้าตาดีไหมหรือแบบอะไรไหมแต่เป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ต่อเขาอะเขาจะมีความคาดหวังที่ดีกว่ากับเด็กกลุ่มนั้นอืม
อืม อืม อืมเห็นด้วยมากๆเพราะว่า
อืม
ตอนที่เราอยู่ประถมอ่ะมันจะมีคะแนนพิศวาสอ่ะ
อื
เอออะไรอย่างเงี้ยนะคุณครูคนนั้นก็จะให้คะแนนเด็กคนนั้นมากกว่าโดยที่แบบคุณครูทุกคนควร
ม
treat เด็กทุกคนเท่าเทียมไหม
อ่ะต่อมาคือในที่ทำงานอคติที่พบบ่อยที่สุดที่ส่งผลต่อการประเมินและก็การทบทวนประสิทธิภาพของผู้บังคับบัญชานะคะก็คือเขาอาจจะแบบเฮ้ยเขาอาจจะรับรู้ถึงคุณลักษณะเพียงอย่างเดียวของเราอะแล้วเขาอาจจะเอาไปประเมินต่องานด้านอื่นๆพฤติกรรมเราด้านอื่นๆทั้งหมดเลยเขาอาจจะเห็นว่าเราเป็นคนที่ present งานเก่งอันนี้สมมุติเนอะทำงานเก่งแต่เขาก็อาจจะแบบให้คะแนนและประเมินเราว่าเราอะถ้าเรา present งานเก่งแล้วอะทุกๆอย่างแบบการพูดคุยกับลูกค้าหรือการทีมเวิร์กในออฟฟิศหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะมองว่าเราน่าจะทำได้ดีไปด้วย
อืม อื
อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้จริงๆนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร
ม
Journal of Economic Psychology ด้วยว่าเฮ้ยผู้เสิร์ฟอาหารที่น่าดึงดูดใจอ่ะแบบดึงดูดใจต่อลูกค้า จะได้รับทิปมากกว่าผู้ให้บริการที่แบบก็ไม่ได้ถูกจริตเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดยเขาก็ให้อัตรามาเลยนะคะก็คือประมาณ 1,200 เหรียญต่อปีก็คือก็ได้เยอะกว่าแหละมีตัวเลขคำนวณมาชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปค่ะคือเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเหมือนที่ไมค์บอกไปค่ะว่าแบบสินค้าในตลาดหรือว่าการทำโฆษณาต่างๆอ่ะบางทีก็มี Halo Effect มาคอยบังตาของเรา
อือหือ
ให้เรายึดถือยึดติดกับสิ่งที่เขาว่าดีแต่จริงๆแล้วอะมันก็คงไม่ได้ดีแบบที่เราต้องการแบบนั้นแต่เป็นเพราะเพียงเสียงส่วนมากหรือว่าคำเชิญชวนของอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำให้เราเอนเอียงไปด้วยเออ
เหมือนเราชอบอินฟูคนนึง
อืม
มาก
อืม
แล้วแบบถ้าเขารีวิวอันนี้เราก็แบบเชื่อเลย 100%
ใช่
ว่าอันนี้มันต้องดีแบบ
เราใช้แล้วเราต้องสวยเลิศปังแบบเขาอะไรอย่างนี้
เราต้องปังอ่ะ ซึ่งเอาจริงๆมันอยู่กับทุกคนอ่ะเพราะ
ใช่เออมันติดตัวกับทุกคน
มันอยู่กับทุกคน ใช่คือก็ยังไม่ได้พูดคุยอ่ะเราเจอหมายถึงว่าเราเจอกันครั้งเดียวแล้วเราก็ยังไม่ได้พูดคุยอย่างละเอียดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพิจารณาหรือตัดสินเขาจากอะไรเราก็แบบอาจจะตกหลุมพรางของ Halo Effect ได้ไง
อืม
เขาก็น่าจะดีนะแล้วประสบการณ์เราก็อาจจะสั่งสมมาด้วยส่วนหนึ่งว่าแบบนี้แหละ
ใช่ใช่ แบบนี้แหละคือดีแบบนั้นแห่ละคือไม่ดี
ใช ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะแบบเขาเรียกว่าฝึกตัวเองไม่ให้ตัดสินหนังสือจากปกเพียงแค่แบบชั่วคราวชั่ววูบอะไรเงี้ยมันก็มี3ข้อด้วยกันที่อยากจะมาชวนคุณผู้ฟังค่อยๆแบบทำไปด้วยกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราอ่ะจะต้องตกเป็นเหยื่อแน่ๆในบางทีเราต้องเป็นทาสของ <laughs> Halo Effect กันอยู่บ้างอย่างแรกก็คือต้อง awareness ค่ะก็คือตระหนักรู้ซึ่งการตระหนักรู้อ่ะมันเป็นก้าวแรกแล้วในการเอาชนะการตัดสินใจผิดพลาดหรือการตัดสินหนังสือจากปกก็คือรู้ก่อนว่าเฮ้ยเราอ่ะมี
อืม
Halo Effect นะพอเรารู้แล้วเราก็ slow down ค่ะก็คือชะลอการตัดสินใจใดๆก่อนแบบอย่าตัดสินใจเลือกรับสมัครพนักงานจากแบบทันทีหลังสัมภาษณ์หรือว่าการออกเดทแล้วแบบใช้เวลาแค่ครั้งเดียวเราก็แบบตัดสินใจเลยอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่า
อืม
จะทำอะไรก็ชะลอการตัดสินใจลงไปสักนิดนึงไม่ใช่ถูกใจแล้วเอาเล
เลย
ยใช่แล้วก็ข้อที่3ก็คือพยายามนั่นแหละคิดวิเคราะห์แยกแยะ critical thinking คิดวิเคราะห์เชิงเหตุและผลวิเคราะห์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะโดยใช้แนวทางที่เป็นระบบของตัวเราเองอะจริงๆระบบของตัวเราเองมันก็ได้หมดเลยนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งมันว่ายังไงอะอย่างที่หาตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าในบริบทของการสัมภาษณ์งานอะเราต้องเตรียมเกณฑ์ทั้งหมดอย่างเป็นระเบียบเพียบพร้อมอะว่าแบบคนคนนี้ถ้าจะมาทำงานกับเราอะจะต้องมีอะไรบ้างครบไหม checklist ว่ามันเฮ้ยมันได้ไหมอะไรเงี้ยเพื่อที่บางทีถ้าเราแบบเห็นหน้าเขาแล้วเราถูกใจเลยแล้ว checklist เขาไม่ครบเราจะได้
<laughs> อืม
ก็คือแล้วแต่บริบทของสิ่งที่จะต้องทำในแต่ละครั้งไปอย่างถ้าจะมีแฟนใหม่สักคนอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องมี checklist หลายๆข้อหน่อยอาจจะไม่ได้ถูกต้องครบทุกข้อแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มั่นใจว่าเราไม่ได้ Halo Effect อะแบบ
ตกเออเราไม่ได้ตกหลุมพรางไป
เห็นเขาดีเกินจริงมากเกินไปแบบสมมติโอ้โหคนนี้หล่อมากแล้วก็แบบ
เลย
เลยเอาเลยดีกว่า
<laughs> คนหล่อก็ไม่ได้ดีเสมอไปเออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องวงเล็บว่าก็แล้วแต่จ้ะ
แต่ละจะเออใช่
เพราะเราก็ชอบคนหล่อเนาะ
ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะยังไงเราไม่สามารถหนี Halo Effect ได้เราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นได้ยังไงบ้าง
เออพี่ว่าใช้ได้เยอะเลยนะอย่างถ้าเรารู้ว่าคนน่ะหรือบางครั้งตัวเราเองก็ตกหลุมพรางความสวยความหล่อความแบบดูดีอ่ะเราก็ทำให้เราดูดีไหมในทุกๆวันในแบบที่เราเป็นนะไม่ใช่หมายถึงว่าต้องเหมือนคนอื่นนะหรือ่แบบต้องแบบสวยแบบพิมพ์นิยมอะไรแบบนี้นะแต่ว่าเตรียมตัวสีลิปสติกอะไรที่มันเข้ากับฉันทาแล้วฟันขาวทาแล้วแบบหน้าผ่องเสื้อตัวนี้ใส่แล้ว
อืม อืม ใช อืม ใช่ อืม
เฮ้ยมันดูดีจังเลยกับฉันฉันรู้สึกว่ามัน match กับฉันมากอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เออพี่ว่าอันนี้ก็เสริมสร้างเราได้ส่วนหนึ่งแหละอย่างน้อยแบบถ้าเรามั่นใจอ่ะเราจะแบบ
อืมเคยได้ยินประโยคนึงของพี่ปอยตรีชฎาค่ะที่เขาบอกว่าผู้หญิงอ่ะจะสวยเลยถ้าสระผมเออจริงแล้วก็ประโยชน์ที่แบบถ้าคิดว่าตัวเองไม่สวยลองให้อาบน้ำดูไหม
อืม
<laughs> เออก็จริงก็คือแบบความพิมพ์นิยมหรืออะไรต่างๆอ่ะมันอาจจะไม่สำคัญเท่ากันที่เราดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของเราให้ดูแบบเวลาเราออกไปไหนเราลองหวีผมหรือว่าแบบดูแลตัวเองเลือกเสื้อผ้าเออใช
เออ ใช่ เลือกทำผมที่มันเข้ากับเราอะไรเงี้ยมันก็จะเสริมสร้างบุคลิกภาพได้อย่างวันสำคัญแบบเช่นแบบไปสัมภาษณ์งานอย่างเงี้ยเออคือแน่นอนว่า
่ อืม สัมภาษณ์งาน สร้างความประทับใจ
อย่างที่เรารู้กันว่าบางทีงานบางประเภท หรือที่ทำงาน บางที่เขาก็แบบเลือกหน้าตาซึ่งมันเป็นปกตินะมันก็ไม่ได้ผิดนะที่ก็มองว่ามันก็ไม่ได้ผิดแต่ว่าเฮ้ยเราก็เสริมสร้างตัวเองให้มันเหมาะกับที่ที่นั้น
ใช่อืม ใช่ค่ะ
อืม
อย่างที่บอกว่าเราหนีห่างหรือว่าหลีกเลี่ยง Halo Effect ไม่ได้แน่นอนเออเราก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นแบบที่พี่เจนบอก และถ้าเกิดว่าเรารู้จักตระหนักรู้ของตัวเองอะค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เรากลายเป็นคนที่ใช้สิ่งนี้ทำร้ายคนอื่นอะ
อืม
เออเราอย่าไปด่วนสรุปหรือว่าเคาะอะไรเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง เหมือนที่เราชอบพูดกันว่าทุกคนน่ะที่เป็นมนุษย์น่ะไม่มีใครดี100%และทางกลับกันก็คงไม่มีใครที่แย่100%เหมือนกัน
อืม
อย่างที่บอกกันไปว่า Halo Effect อะมันไม่ใช่ว่าเป็นข้อเสียอย่างเดียวนะ มันเป็นข้อดีให้เราได้เหมือนกันข้อดีก็คือเราลองเปลี่ยนตัวเองในการทำให้ตัวเองดูดีขึ้น
อืม
หรือเราอาจจะตระหนักรู้ว่าเรากำลังตกอยู่ในหลุมพรางนี้แล้วเราจะไม่ทำร้ายคนอื่น
อืม
เหมือนที่เราเห็นกันในสังคม คนอื่นเขาตัดสินคนอื่นยังไงเราก็ได้รู้จากบทเรียนนั้นว่าเราไม่ควรตัดสินคนคนนั้น
ค่ะ
อืม
แล้วสุดท้ายก็อยากชวนคุณผู้ฟังค่ะว่าเฮ้ยคุณผู้ฟังรู้ตัวไหมว่าคุณผู้ฟังก็มี Halo Effect อยู่บ้างเหมือนกันลองมาพิมพ์คุยแชร์กันหรือว่าเฮ้ยเราเคยโดนแบบโดนเรื่องอะไรที่มันมีผลกระทบจาก Halo Effect ไหมก็มาพิมพ์แลกเปลี่ยนกันพูดคุยสนุกๆกันนะคะ
อืม
สำหรับ episode นี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดๆไปเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android